ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเด้อค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสองเอเด้อ มื้อนี้กะ มานั่งห่อปอเปียะคือเก่า ลูกชายไปโรงเรียน ลูกสาวกะนอนหลับ อันตามสัญญาเด้อจ้า มื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง ไปคลอดลูก อยู่โรงพยาบาลสวีเดน ในช่วงโควิดมันเป็นจั่งใด แล้วก็สิเว้า เอ่อ การบริการของเขา ก่อนอื่นก็บอกก็สิบอกเลยเด้อจ้าว่านี่มันเป็นประสบการณ์ของหนูเนาะ ประสบการณ์ของหนูที่ไปไปพ้อไปเจอมาโดยตรงของเจ้าของเองเนาะ มันอาจสิบ่คือบ่คือกันกับเคสอื่นๆจั่งซี้เนาะ แต่ละโรงบาลหนึ่งแต่ละคนนี่มันก็บ่คือกันเนาะจ้ะ คลอดลูกสองคนก็สองเคสก็บ่คือกัน แต่ว่าก็สิมาแชร์ประสบการณ์มาเว้าสู่กันฟังมันเป็นจั่งใด ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่า ความรู้สึกเราก่อนเกี่ยวกับโรงบาลน่ะเนาะ ในมุมมองของเราก่อนที่สิคลอดเดะ เรา เรานี่คิดว่าโรงบาลสวีเดนนี่เข้าถึงยาก การเคยได้ยินคนคนอื่นก็เว้า คันบ่ตายนั่นบ่ได้เข้าดอกโรงบาลสวีเดนเนาะ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ <laughs> เขาบ่ให้คนนอนโรงบาลง่ายๆแหม สำหรับหนูเดะนี่คันเราบ่ป่วยหนักเนาะ การบริการหรือว่าอิหยังซี้เราก็ได้ยิน อั่น อั่น คนอื่นเว้าว่าเขาเพิ่นไปคลอดมาเพิ่นเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เขาเย็บให้บ่ดีอิหยังเว้าแบบก็คล้ายคล้ายว่ามีแง่ลบหลายกว่าบวกนั่นแหมจ้ะ เราก็เลยย้านอยู่ ก็ย้านอยู่ว่ามันสิเป็นจั่งใดน้อ บัดที่เราไปคลอดมันสิเป็นจั่งใดน้อเนาะ หนูก็สิเว้าให้ฟังตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าเจ้าของท้องนี่เนาะ เราก็ติดต่อกับหมอ อั่น โทรไป มันเป็นคือจั่งคลินิก คือจั่งอนามัยบ่ฮึ บ้านเราน่ะ ไปฝากครรภ์ แล้วแต่ว่าเจ้าของขึ้นกับ อั่น เขตใด สำหรับหนูนี่ก็ขึ้นกับเมืองฮูดิกสวานกับเข้าไปฮูดิกสวานเขาก็นัดเราเข้าไป ได้มื้อแล้วเราก็เข้าไปก็ไป ตรวจว่าเจ้าของท้องอิหยังเรียบร้อยเขาก็นัด แต่ว่าอยู่ประเทศสวีเดนนี่เขาให้ เขาให้ ตรวจ เขาให้อุลตราซาวด์น่ะเทื่อเดียวลูกคนแรกหนูได้อุลตราซาวด์แค่เทื่อเดียวได้เห็นหน้าลูกเทื่อเดียวก่อน ก่อนที่สิ คลอดแหม หนูก็ถามเขาอยู่ว่าเอ้าอั่น อยู่เมืองไทยเขาได้อั่น อุลตราซาวด์หลายเทื่อเดะ อยู่นี่เป็นหยังคือได้เฮ็ดเทื่อเดียวโอ๊ยอันนี้ขาดจ่อยมึงเนาะ อัน เขาบอกว่าคันลูกสุขภาพแข็งแรงดีก็บ่มีความจำเป็นที่สิต้อง อุลตราซาวด์หลายรอบเพราะว่าบางเที่ยมันอาจสิ บ่ดีกับลูกอะนะเขานั่นล่ะ มันอาจสิรบกวนลูก อยู่ในท้องเราก็ได้เนาะอันนี้หมอก็บอกว่าจั่งซี้แต่ว่าแต่ละเขตมันก็บ่คือกันแต่ละ หาทั้งเทื่ออยู่ในสตอกโฮล์มเขาก็ได้อันอุลตราซาวด์หลายเทื่ออยู่ได้ยินมาเนาะ บัดทีนี้ ลูกคนที่สองได้อุลตราซาวด์สองเที่ยเพราะว่า อันมันมีอั่นกฎมาใหม่ว่าตอนสิบสัปดาห์นี่ให้อุลตราซาวด์ได้เพราะว่าสิได้รู้ว่าลูกลูกนี่ เป็นหยังพิการหรือว่าเป็นหยังได้ แบบว่าได้รู้ผลไวนะ บาดทีนี้มันโควิดเนาะ เวลาไปอุลตราซาวด์ เขาก็บ่ให้พ่อขึ้นไปนำเขาก็ให้ท่าอยู่รถหรือว่าคันพ่ออยากเห็นนี่ก็ ให้โทรหา โทรหาแล้วก็อันวิดีโอคอลน่ะนะเห็น มันก็ยุ่งยากเนาะก็หนูก็เลยบ่อันนี้แต่เขาก็ แต่เขาก็มีแบบว่าส่งรูป มาในโทรศัพท์ให้เราแล้วก็เราก็ไปเซฟเอาอยู่ในหั้น ก็ได้เห็น มันพอใกล้ๆสิคลอดเขาก็มาเว้าเรื่องคลอดกับเราว่าเราสิคลอดแบบใด มาวางแผนกันวางแผนคลอดคลอดแบบใดเธอสิ เอายาชาบ่หรือว่าอิหยังจั่งใด เพราะว่า ก็คือเอ่อสวีเดนมันก็มีคนหลาย ศาสนาอยู่เนาะห่าลางศาสนาเขาก็บ่บ่ บ่รับเลือดบ่รับยาชาเขาต้องถามความยินยอมของเราซะก่อน ก็เราก็โล่งใจไปอีกเปาะหนึ่งเขาก็เว้าดี เว้า ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีลูกก็แข็งแรงอยู่ในท้อง พอฮอดมื้อไปคลอด ลูกหนูนั่นคลอดวันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่ วันที่ยี่สิบสามยามแลงนี่ อั่น ท้องมันสิแข็งท้องแข็ง ที่เขาที่เขาที่เขาแต่ว่าเราก็บ่ได้คิดหยังเนาะเราก็คิดว่า สงสัยว่าเราสิยืนโดนหรือว่า หรือว่าอั่นย่างหลายโพดจั่งซี้แหมมันก็เป็นคือกัน เราก็บ่ได้คิดหยังแต่ว่ามันรู้สึก เอิ่นท้องแข็งท้องแข็งมาถี่มาถี่มา เราก็ นอนหลับไปก็บ่ได้เป็นหยังบัดทีนี้ตื่นมาตีห้าเข้าไปเข้าห้องน้ำ ไปเข้าห้องน้ำน้ำคร่ำก็ น้ำคร่ำก็ไหล น้ำคร่ำไหลก็เลยโทรหาหมอ หมอก็บอกหมอก็ถามว่าน้ำคร่ำเป็นสีใด แล้วก็อั่นเธอรู้สึกเจ็บรู้สึกอิหยังบ่จั่งซี้เนาะ น้ำคร่ำไหลก็ซื่อๆอยู่บ่รู้สึกเจ็บบ่รู้สึกหยัง ก็รู้สึกหน่วงๆนั่นล่ะวะรู้สึกหน่วงๆ เขาก็บอกว่าจั่งซั้นมันอีกโดนอยู่ให้เธอท่าอยู่บ้านประมาณเก้าโมงจั่งเข้ามา อืม บ้านนี้เขา หมอว่าจั่งซี้เดะเขาใจเย็นเย็นเดะเขาต้อง ให้เราโทรเข้าไปซะก่อนบ่แม่นว่า เราสิเข้าไปได้เลยเดะเขาต้องนัดเวลากับเรา แฮ่งเป็นช่วงโควิดเขาแฮ่งบ่อยากให้ไปออกันอยู่โรงบาลหลาย บ้านเก้าโมงเข้าไปเก้าโมงแล้วเนาะเขาก็ให้แต่แม่นี่ขึ้นไปผู้เดียวเด้ อั่น แฟนหนูก็ได้ท่าอยู่ข้างนอกนั่งท่าอยู่ข้างนอกเพราะว่าโควิดเขาให้ขึ้นไปได้ผู้เดียวบ่ว่า บ่รู้ว่ายามใดเราจั่งสิคลอด พอเข้าไปแล้วเขาก็ เช็กเราเขาก็เอาแนวมาวัดที่ว่าวัดท้องเรานั่นนะเอามาหัดท้องเราการบีบตัวของมดลูกว่ามัน ความมันถี่ส่ำใดมันเจ็บมันเจ็บถี่ส่ำใดอะเนาะ เขาก็ว่าเออมดลูกก็บีบตัวอยู่คือจั่ง เอ่อว่าใกล้สิคลอด เขาสิเอิ้นว่าจั่งใดว่ามันกำลังเริ่ม เริ่มต้นน่ะแหม การคลอดกำลังสิเริ่มต้นน่ะเนาะ Det är på gång เขาว่าจั่งซี้แหมแต่ว่า ยังอีกโดนประมาณช่วง ตอนบ่าย เขาอั่น อยากสิเห็นน้ำคร่ำ ว่ามันเป็นสีใดอิหยังจั่งซี้หนูผัดก่อนที่สิเข้าไปหนูผัดไปอาบน้ำหนูผัดเอาผ้าอนามัยถิ้มเขาอยากเห็นอันนั้น ป่านนี้เขาเบิ่งเด้เขาเบิ่งน้ำคร่ำเราเป็นสีใดเขาฮอดดมเบิ่งลูกคนแรกน่ะเขาเอามาดมเบิ่งหนูเลยอยากอาย เขาอั่นเขาละว่าอั่นอั่นเธอเธอบ่ต้องแปลกใจเด้อพวกฉันเฮ็ดจั่งซี้กับทุกคนเขาก็ว่าจั่งซี้เนาะ เขาอยากรู้ว่ามัน ลูกใกล้สิออกแล้วไปแหมจ้ะ บาดทีนี้เขาก็เลยบอกว่าจั่งซั้นให้เธอออกไปย่าง ออกไปย่างจักชั่วโมงหนึ่ง ห่าน้ำคร่ำมันไหลออกมาอีกเขาอยาก admit หรือบ่จั่งซี้นะสิให้เรานอนโรงบาลเลยหรือว่าสิให้เราเมียบ้าน หนูก็ออกไปย่างโอ้ยย่างแล้วก็ลุกนั่งลุกนั่งกินข้าวจนแล้วมันก็บ่ไหลออกมาอีก บาดกลับเข้าไป เขาก็เลย ตรวจว่ามดลูกเปิดจักเซนแล้ว เขาว่าประมาณ สามเซนนี่ล่ะ แต่ว่าอั่น เธออยากกลับบ้านบ่เขาถามหนู เธออยากกลับบ้านหรือว่าเธออยากอยู่นี่ เลย มันสิโดนเด้ ถ้าเธออยู่นี่เลย เธอก็ออกไปบ่ได้อีกเด้ เขาว่าจั่งซี้ บาดทีนี้หนูก็เลยโอ๊ย มาแล้วแล้ว มันมีความรู้สึกว่ามันสิออกมื้อนี้ล่ะหนูว่านะหนูคิดว่าเพราะว่ามันความเจ็บความมดลูกบีบตัวมันก็เจ็บขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆแหมจ้ะแต่ว่ามันก็ยังพอทนได้อยู่ ก็เลยตัดสินใจว่า อั่น สิอยู่นี่สิบ่กลับออกเมียบ้าน บาดทีนี้เขาก็ให้เราไปนอนท่าอยู่ห้อง ห้องรอคลอด ห้องรอคลอด ตอนนั้นเขาก็ยังบ่ทันได้ให้อั่น แฟนหนูขึ้นมาเลยเดะพู้นบ่ายโมงบ่ายสองพู้นน่ะ เขาจั่งให้ขึ้นมา เขาขึ้นมาแล้ว เขาก็ออกไปบ่ได้คือกัน เขาก็ต้องอยู่ในนี่คือกัน เพราะว่ามันช่วงโควิดมันต้องกักตัวนี่ พอเราได้ห้องแล้วแม่นบ่เขาก็ให้อยู่แต่ในห้อง ไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำก็อยู่ตรงข้าม ห้องน้ำก็อยู่ตรงข้ามห้องเจ้าของ เข้าก็เข้าห้องน้ำคนป่วย คันญาตินี่ก็เข้าต้องเข้าห้องน้ำญาติห้ามใช้ร่วมกันจั่งซี้นะ ออกไป ย่างไสก็บ่ได้ ตอนลูกคนแรกนี่ มันสิเป็นห้องใหญ่ๆ แล้วก็เขาก็มีแนวกั้นมีกำแพงกั้นเป็นสองครอบครัวอยู่นำกันได้มีห้องน้ำมีหยัง แต่อันนี้เป็นห้อง ห้องของเจ้าของเลย ในระหว่างนั้นหมอเขาก็เข้ามาตรวจเราอยู่เรื่อย มาถามเราอยู่เรื่อย แล้วก็อันแนววัดนี่ก็เอาใส่อยู่ตลอด เขาก็เบิ่งจากในจอเนาะอยู่ข้างในห้องเขา ว่าเออมันมัน มันถี่ขึ้นมันเจ็บขึ้นแรงอิหยังหลายปานใดเขาก็ว่ามันขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่า มดลูกก็บ่ทันได้ขยายเพิ่ม พู้นน่ะไปช่วงหกโมงแลงทุ่มหนึ่งพู้นแหมลากไปจากพู้นน่ะ คิดเบิ่งว่าน้ำคร่ำแตกตอนตีห้าลากไปจนฮอดหกโมงทุ่มหนึ่ง บัดนี้เริ่มเจ็บเดะบัดนี้ เจ็บท้อง เจ็บแรงเจ็บ จัก จั่งใดมันบอกบ่ถูก หมอก็มาตรวจว่าตอนนี้เปิดได้เจ็ดเซนแล้ว แต่ว่าหมอบ้านนี้เขาก็ดีอย่างหนึ่งก่อนที่เขาสิเฮ็ดอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างนี่เขาก็ต้อง ขออนุญาตเฮาซะก่อนสิตรวจสิตรวจมดลูก เฮาก็ต้องขออนุญาตก่อน แนะนำเข้ามาตอนแรกเนาะคุณหมอก็แนะนำตัว ว่าเป็นไผมื้อนี้สิทำคลอดให้เฮาอิหยังจั่งซี้แหละ แล้วเขาก็ขออนุญาต เฮาแม้กระทั่งสิจับแขนเฮาสิกดท้องสิเสยผมให้เฮาเขาก็ต้องขออนุญาตก่อน มันก็รู้สึกดีแหมจ้ะ บาน พอเปิดได้เจ็ดเซนแล้ว มันเจ็บท้องเขาก็เลยให้ย้ายไป ให้ย้ายไปห้องคลอด เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ห้องอันท่าคลอดแม่นบ่ เขาก็ให้ย้ายไปห้อง ห้องคลอดเดะบาด ตอนนั้นหนูก็ยังย่างได้เดะย่างได้ ย่างไปเองเลย ไปท่าอยู่ในห้องคลอด มันก็เจ็บมาจน เจ็บเข้าเจ็บเข้าจน บอกหมอว่า อั่นอยากได้ บล็อกหลัง แต่กันเขาก็บอกเราเขาก็บอกเราว่า มันเป็นยาลมลมให้ดมเอาให้เราหายใจเข้าหายใจออก มันสิเฮ็ดงานกับสมองเราเฮ็ดให้ เราบ่รู้สึกเจ็บอะเนาะเขาว่า เพราะว่าหนูมีอั่น ประสบการณ์บ่ดีกับลูกตอนลูกคนแรกได้เรื่องยาชานี่เรื่องอั่นบล็อกหลัง ตอนลูกคนแรกเราบ่รู้เนาะเรา บ่เคยมีลูกบ่เคยมาเข้าโรงบาลคลอดลูกแหมเราบ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดจักสิไป เปรียบเทียบความเจ็บกับอิหยังว่าเจ้าของนี่ เจ็บหลายหรือเจ็บน้อยจั่งซี้แหม โอเคเราก็รู้แหละว่า เราก็รู้แหละว่า เราสิคนมันสิคลอดลูกมันก็สิเจ็บจั่งซี้ล่ะเราคิดว่าจั่งซี้แหมตอนลูกคนแรก แล้วบาดทีนี้ เราก็ท่าความคิดในสมองเรานี่ก็คือว่า หมอเขาคือสิจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเขาคือสิรู้แล้วว่ายามใดเขาสิให้บล็อกหลังยามเป็นคนกำหนดเอง หนูคิดว่าจั่งซี้ แต่ว่ามันบ่แม่น อันนี้ เราต้องเป็นคนบอกเขาว่าตอนนี้ฉันเจ็บแรงฉันทนบ่ไหวแล้วต้องการบล็อกหลัง เราต้องบอกเขาเอง อันนี้หนูก็บ่เคยรู้มาก่อนตอนลูกคนแรก ลูกคนแรกสิบอกให้ว่า เจ็บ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 ตอนสุดท้ายตอนสิออกเลยนี่เจ็บแรงจนแบบว่าเอ้าเธอบ่มียาชาบ่มีบล็อกหลังให้ฉันบ่เนาะถามหมอ บาดหมอก็ว่า เอ้าเธอมาบอกฉันตอนนี้มันบ่ทันแล้วเดะลูกหัวลูกเธอกำลังสิออกมาแล้วเขาว่าจั่งซี้เนาะ เราก็เลยโอ้ เฮา หัวลูกสิออกมาแล้วแม่นให้ตอนนี้ก็บ่ทันแล้วเขาว่าจั่งซี้เนาะ ก็เลยเฮาต้องออกลูกคลอดลูกสดเลยเด้หนูน่ะ ลูกคนแรกน่ะคลอดสดบ่ได้บล็อกหลังบ่ได้หยังเลยเด้ ก็อันยาดมนั่นล่ะแต่ว่ามันบ่ซอยดอกสำหรับหนูหนูวินหัว ใส่อันนั้นน่ะมันวินหัวแต่ว่ามันเฮ็ดให้หนูนั่นหายใจ เฮ็ดให้เฮาหายใจเข้าใจออก อัน ความเจ็บมันก็บ่หายไปดอก แต่ว่า แต่ว่าหนูน่ะเวลา เวลาเจ็บมากคักๆหนูกั้นแหมกั้นบ่หายใจ หมอเขาก็เลยให้ดมให้เอาอันนี้ดมตลอดเวลาหนูจั่งหายใจ ก็บ่ได้โทษหมอดอกว่าเขาบ่บอกเฮามันก็สิอาจเป็นความเข้าใจของเฮาไปเองเนาะคนอื่นเขาก็ อาจสิบ่เป็นคือจั่งหนู <laughs> คนอื่นเขาก็สิขอแล้วจั่งซี้เนาะขอเอาว่าเอ้ยเอาอีกเอาอันบล็อกหลังเพราะว่าบ่ไหวแล้วจั่งซี้เนาะแต่หนูผัดไปไปท่าจนว่าเจ้าของ เก็บเก็บเก็บคักๆนะ ก็บ่ได้โทษบ่ได้โทษไผแต่มันแค่โอ้ยคันเฮาได้บล็อกหลังเฮาคือสิบ่เจ็บคักปานนี้หนูก็คิดว่าจั่งซี้เนาะนั่นล่ะพอคนที่สองมาหนูก็เลยย้านหนูก็เลยย้านย้านมันซ้ำรอยเก่าหนูก็เลยบอกเขา ท่านคิดว่าสิบ่ไหวก็บอกเขา ก็ หมอก็มาบล็อกหลังให้คราวเดียวตอนแรก เขาก็ให้เรานั่งข้างเตียงแล้วก็ให้เราแบบว่าก้มลงจั่งซี้เนาะ ก้มลงแล้วเขาก็ว่าสิรู้สึกเย็นเย็นเด้อ เอาเอาแอลกอฮอล์มาทาล่ะสิแม่นแอลกอฮอล์ล่ะเย็นเย็น เขาก็เสียบเข็มจี๊ดเข้าไปเข็มใหญ่ๆ แล้วมันก็รู้สึกเย็นเข้ากระดูกเข้าสันหลังของเราเลยเย็น ฉีดซองเข้าไป ขาหนูก็กระตุกตึกขึ้นมา แล้วบัดที่นี้เขาก็บอกว่าตอนนี้จะฉีดยาชาแล้วเด้อเขาก็บอกเรา เป็นหมอผู้ชายเด้หมอมาเฮ็ดอันนี้บ่แม่นบ่แม่นหมอคลอดเด้คนละคนกัน พอแต่ฉีดเข้าไป บ่ถึงหนึ่งนาทีก็บ่เจ็บบ่รู้สึกหยังเลย บ่รู้สึกหยังเลยบ่ต้องท่าหมอบ่ทันได้ย่างออกไปจากห้องเลยคือว่าความเจ็บหายหายหมดทุกสิ่งทุกอย่าง สำหรับหนูเด้อเนี่ยแต่ว่า หนูรู้สึกหนาวสั่นสั่นแบบคือจั่งสะบั้นแหมเออจั่งซี้เลยเว้าบ่รู้เรื่องเลยเขาว่ามันเป็นมันเป็น มันเป็นผลจากยาชาจากการบล็อกหลังแล้วหนูก็คัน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 นำโต คันแรง คันคักคันแหน่จนจนว่าอั่นแฟนหนูถามว่าเอ้า เขาเป็นหยังคือสั่นจั่งซั้นเขามันแม่นอยู่บ่มันคือเป็นคือสั่นแท้นะ หมอเขาว่าเป็นจั่งซี้ล่ะเดี๋ยวเขาก็เซาเดี๋ยวเขาก็หายเองเพราะยาชามัน มันหมดฤทธิ์มันก็หายไปเองเนาะเขาว่า โอ๊ยแต่ว่ามันเป็นตาย้าน มันสั่นแฮง บาดที่นี่เนาะ เว้าต่อ พอฉีดยาชาแล้วแล้ว เขาก็ ทำการคลอดต่อ ยาชายาเอ็นบอกหลังนี่เนาะ มัน มีฤทธิ์แค่สองชั่วโมง เขาบอกหนู มีฤทธิ์สองชั่วโมงในภายในสองชั่วโมงนี่เขาก็สิต้องพยายาม เฮ็ดทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก็คือต้องคลอดลูกให้แล้ว ชั่วโมงหนึ่งผ่านไป ลูกก็บ่ทันได้ออก เขาก็เลยตัดสินใจว่าสิฉีดยาเร่งคลอด ให้เฮาลูกเพิ่มการบีบตัว ของมดลูกให้เฮาแบบ รู้สึกอยากเบ่ง เขาว่ามันสิรู้สึกจั่งซี้ มันก็รู้สึกอยู่ถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งผ่านไปก็ยังบ่ทันได้อิหยังอยู่ เขาก็เลยฉีดไปอีกเข็มสองบาดที่นี่มาหวานแรงเบ่งมาบานเบ่ง เบ่งบาดสิออกเห็นหัวออกมาแล้ว ก็ลุบเข้าไปคือเก่า หัวออกมาแล้วก็ แบบว่าออกมาแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปทางนั้นทางนี้ยาชาก็เริ่มสิหมดฤทธิ์เฮาก็รู้สึก เจ็บเด้บาดที่นี่รู้สึกเจ็บขึ้นมาเนาะมันแต่สองชั่วโมงอันนี้มันเกือบสองชั่วโมงแล้ว เบิ่งนาฬิกา โอ้ย ลูกก็บ่ทันได้ออกรู้สึกเจ็บเด้บาดที่นี่รู้สึกเบ่งก็บอกหมอว่าฉันรู้สึกเจ็บแล้ว เขาก็ ฟ้าวเด้บาด เทิงว่าเบ่งเปลี่ยนท่านั่นท่านี่แล้ว ก็บ่ออก จากสองทุ่มไปจนฮอดเกือบสี่ทุ่มน่ะจั่งออก ทุ่มเจ็ดหรือแปดนาที ลูกออกมา โอ้ย คือจั่งว่าล่ะเนาะ พอเห็นหน้าลูกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างหายไปหมด ความเจ็บความปวดความคลอดยากความ อันนี้หายไปหมด เห็นหน้าลูกแล้ว อันลูกผู้นี้อะเนาะบ่ได้ หนูบ่ได้เบิ่งเพศบ่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือแม่หญิงเราก็ลุ้น พอออกมาแล้วพ่อเพิ่นก็ เฮว่าได้ลูกสาว มีแต่คนทายว่าสิได้ลูกสาว เขาว่า เพิ่นว่าหน้า หน้าแม่นั่นใส เป็นตาได้ลูกสาว มันสิได้ลูกสาวอยู่ดอกว่าซั้น แม่นความเพิ่นอีหลีพอคลอดเรียบร้อยแล้วเนาะอยู่สวีเดนนี่เขาให้ ลูกนี่นอนอยู่เอิกเฮาตลอดเวลาเลยถอดเสื้อเลย ถอดเสื้อเฮาออกนอนอยู่เอิกเฮาซะก่อนเขาก็ เขาก็สิมีแนวมาให้เฮากินฟรีกันเนาะว่าเฮาสิกินนั่นกินนี่สิกินหยัง ก็สิมีธงชาติมาตั้งให้แบบคือจั่ง ยินดีต้อนรับ แหมสมาชิกใหม่แสดงความยินดีกับเฮาให้ลูกอยู่กับเฮาตั้งแต่วินาทีแรกเลย หนูไปอาบน้ำลูกนี่ก็อยู่กับพ่อพ่อก็ถอดเสื้อให้ลูกนอนเอิกเจ้าของ ให้ ให้เนื้อแนบเนื้อเนาะเขาเอิ้น เขาสิบ่เอาลูกเฮาไป จากเฮาเลยเด้บ่เอาลูกเฮาไปจากเฮาแม้แต่วินาทีเดียวเลย ให้อยู่กับเฮาตลอดเวลา แม้กระทั่ง ตอนลูกคนแรกเนาะเขาสิสอนเฮาอั่น อาบน้ำลูก ในความคิดของหนูเนาะเนาะ คุณหมอก็สิเฮ็ดให้เบิ่งซะก่อนแม่นบ่ว่าเฮ็ดจั่งใด แต่อยู่นี่ เฮาอุ้มลูกไปเขาบอกว่าถอดเสื้อผ้าลูกออก อาบน้ำให้ลูกเขายืนอยู่ข้างๆเฮาเขาให้เฮาเฮ็ดเองหมดเขาบ่เขาบ่จับหยังเลยบ่จับจ้อยบ่จับลูกเฮาเลยเด้ แม้กระทั่ง ตอนไปหาหมอนี่ คุณหมอนี่ก็เขามาตรวจก็คือเขามาตรวจซื่อๆเด้ บ่ มาแบบว่า อุ้มลูกเฮาหรือว่าอิหยังซี้ มันก็สิมีเตียงเนาะให้เด็กน้อยขึ้นไปนอน เฮาก็ถอดเสื้อผ้าออกคุณหมอก็ย่างเข้ามามาตรวจ ตั้งแต่หัวจรดเท้า ว่าเอ่อเป็นจั่งใดอิหยังจั่งใดเสร็จแล้วเขาก็สิเอาไปชั่งน้ำหนักเขาก็บอกว่าเธอมาอุ้มลูกเธอไปชั่งไปไว้ตาชั่ง เขาบ่อุ้มไปเดะ บ่ว่าในช่วงโควิดหรือว่าปกติปกติเขาก็บ่เฮ็ดคือกันอันนี้คือคือที่หนูเจอมาเดะ เขาให้เฮาเฮ็ดเอาหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยอยู่นี่ ลูกคนแรกได้นอนโรงบาลสี่คืน สี่คืนห้าวันเพราะว่าหยัง เพราะว่าคลอดก่อนกำหนด เดือนเป็นเดือน แล้วน้ำนมน้ำนมน่ะก็มาช้าอาทิตย์หนึ่งก็ยังบ่ทันได้มาจนว่าเขาได้กินนมเสริม นั่นล่ะก็เลยได้อยู่ได้อยู่โรงบาลโดน ลูกคนที่สองอยู่โรงบาลคืนเดียวโควิดพร้อมแล้วก็เขาเขาคลอดก่อนกำหนดสองอาทิตย์แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่ในกำหนดอยู่นะถือว่าปกติเขาว่าจั่งซี้ แล้วก็น้ำนมมาวันมามื้อที่สี่ บ่ได้กินนมเสริมเด้สี่มื้อนี่บ่ได้กินหยังเลยดูดเต้าเป่า เขาว่ามันก็ได้กินอยู่ดอกนิดหน่อยๆว่าซั่นมันมันสิมีน้ำหัวนมอะเนาะออกมาอยู่เขาว่าจั่งซี้ เด็กน้อยสามารถ อยู่รอดได้เขาว่าบ่จำเป็นต้องกินนมเสริม เพราะว่าน้ำหนักก็บ่ได้ลด อิหยัง คืนเดียวกลับบ้าน มีแต่คนถามว่าเอาคือได้มาไวแท้เอาเขาให้มาแล้วสิเฮ็ดจั่งใดไปคลอดอยู่โรงพยาบาลสวีเดน ค่าใช้จ่ายอิหยังก็ ฟรีหมดทุกอย่างสำหรับแม่กับลูกฟรีหมดทุกอย่าง บอกไว้เลยบ่ได้เสียอิหยังจักบาท ได้เสียสองร้อยโครนค่า ค่าของพ่อนี่เนาะนอนนอนเฝ้า นั่นล่ะ เสียสองร้อยโครนล่ะ คันสมมุติว่าเฮานี่บ่มีรถไปคลอดลูกเฮาต้องนั่งรถเมล์ไป นั่งรถสาธารณะไปนี่เฮาก็สามารถเอามาเบิกคืนได้ นี่ล่ะ ภาษีเฮาที่เฮาเสียไปนี่ล่ะเฮาก็ได้ใช้ตอนนี้ล่ะ ก็มาเว้าประสบการณ์ให้ฟังเด้อจ้าอันใดที่ เว้าถูกเว้าผิดก็ขออภัยเด้อ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ที่หนูเจอมาเองเนาะมันเป็นจั่งซี้ ก็ประทับใจอยู่เขาก็บริการดีเขาก็เฮ็ดอันสุดความสามารถของคุณหมอแหละเนาะ บ่ต้องไปย้านอิหยังดอกจ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ผ่านไป บ่ต้องไปคิดย้านไว้ก่อนล่วงหน้าดอกว่ามันสิเป็นจั่งซั้นจั่งซี้มันเครียดไปซื่อๆพอมันเอาเข้าจริงแล้วเราต้องเราเราก็ผ่านไปได้อยู่คือเก่าล่ะเราก็ผ่านไปได้คือเก่าอั่น สิ่งต่างๆเจ็บปวดพอเห็นหน้าลูกแล้ว มันก็เซาเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ ทุกๆคนที่สิไปคลอดลูกเนาะ ขอให้คลอดง่ายๆปลอดภัยทั้งทั้งแม่และลูก ให้ลูกเลี้ยงง่ายๆเนาะจ้ะ กะสำหรับมื้อนี้กะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ สิกะสิไปแพ็คปอเปียะคือเก่านั่นล่ะคันผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วคันมักกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อ เข้าไปกดติดตามอยู่ในหน้า YouTube เลยเด้อจ้ามันจั่งสิขึ้นให้แหม <laughs> มันจั่งสิขึ้นมีคลิปใหม่ๆมามันก็สิเด้งขึ้นมาบอก เฮาจั่งบ่ได้ search หายากเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ